สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Runner Pedia ช่วง Runner Talk with Om ค่ะ วันนี้เราเจอกับน้องจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อมสวัสดีทุกๆคนค่ะสวัสดีแฟนๆช่อง
สวัสดีค่ะ
Runner Pedia ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องจี้แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อจี้นะคะ สโรชา สินประสบ อ่า ปัจจุบันนะคะ สังกัดอยู่ใน HYBTeam ค่ะ แล้วก็เป็น asics athlete ด้วยค่ะ
ค่ะ โค้ช
อ๋อ ก็คือ อ่า ตอนนี้นะคะ ก็ได้รับการดูแลตารางซ้อมจากโค้ชเดี่ยวค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ จุดเริ่มต้นของการมาวิ่งของน้องจี้เริ่มต้นได้ยังไงคะ
จริงๆต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยแบบเรียนมหาลัยเลยค่ะ ก็คือเพื่อนจี้อ่ะมีคนนึงเขาแบบค่อนข้างแบบน้ำหนักเยอะแล้วเขาอ่ะก็ใช้การวิ่งเป็นการลดน้ำหนัก
อืม
แล้วปรากฏว่าจี้อ่ะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเพื่อนคนนี้ก็คือเขาแบบสามารถเป็นแบบเพื่อนร่างสอง
อืม
ก็คือแบบหุ่นแบบดีขึ้นแบบเหลือแบบครึ่งเดียวของร่างปัจจุบัน
อืม
เออร่างแรกอะเนาะ
อืมอืม
แล้วก็ แล้วก็สามารถแบบวิ่งได้เร็ว ก็คือสิบโลของเขาอะก็คือสามารถทำซับหกสิบนาทีได้
ว้าว
ใช่ก็ประทับใจมากก็เลยแบบหลังจากนั้นเราก็เลยแบบเออเอาเขาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เริ่มเริ่มใช้การวิ่งนะคะเป็นการแบบออกกำลังกาย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็การฝึกซ้อมของน้องจี้อะคะ น้องจี้ฝึกซ้อมยังไงบ้างเอ่ย
อ่างั้นเดี๋ยวบอกเป็นฐานทัพแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะปัจจุบันนะคะก็จี้ก็จะเลือกสถานที่ใกล้บ้านก็คืออ่าสวนพุทธมณฑลสายสองค่ะอ่าเลิกงานเสร็จก็ไปวิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
จะมีอ่าวันพฤหัสจะไปซ้อมที่สนามเทพหัสดินก็คือเป็นลงคอร์ต interval อย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้
อื ม ค่ะปกติซ้อมช่วงเช้าหรือช่วงเย็นคะ
ค่ะ จริงๆจะเลือกซ้อมเวลาที่สะดวกค่ะแต่หลักๆแล้วจะจันทร์ถึงศุกร์อะค่ะจะเป็นช่วงเย็นเพราะว่าเช้าตื่นไม่ไหวนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นช่วงเช้าค่ะ
ค่ะ แล้วก็อ่าน้องจี้ซ้อมเดือนหนึ่งประมาณกี่กิโลอะคะ
อ่าต้องอยู่ที่เอ่อช่วงนั้นนะคะจี้อะโฟกัสที่งานแข่งระยะอะไรใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นแบบยี่สิบเอ็ดโลอย่างเงี้ยจี้ก็อาจจะซ้อมอยู่ประมาณต่อเดือนสองร้อยห้าสิบระยะ
อืม
mileage นะคะแต่ว่าถ้าอย่างช่วงเนี้ยค่ะจี้อะโฟกัสที่ระยะมาราธอนก็เลยจะซ้อมอยู่ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบกิโลต่อเดือนค่ะ
อืม ค่ะ ระยะวิ่งที่ชอบชอบวิ่งระยะไหนคะ
จริงๆจี้ชอบวิ่งระยะยี่สิบเอ็ดโลค่ะเพราะว่าเป็นระยะที่แบบเหนื่อยกำลังดีแล้วก็สนุกยิ่งเวลาแบบไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะเราก็แบบไปวิ่งไปวิ่งแบบยี่สิบเอ็ดโลรู้สึกคุ้มอะที่เราได้ไปแล้วก็หลังจากวิ่งจบอะเราก็สามารถที่จะแบบไปเที่ยวต่อได้โดยที่แบบไม่ล้าเกินไปค่ะก็เลยชอบ
อืม อืม อืมเป็นระยะที่กำลังวิ่งสนุกเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รองเท้าคู่ใจอะค่ะ
ค่ะสำหรับรองเท้าคู่ใจแน่นอนเลยเพื่อนๆจะต้องเห็นจี้พูดถึงเขาบ่อยๆนะคะก็คืออุ๊ยเขินนิดนึงนะคะขออภัยค่ะตัวนี้เลยค่ะ ASICS Metaspeed Sky Plus ค่ะ นี่รุ่นนี้เลย
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอ่ยเวลาใส่คู่นี้
เฮ้ยมันดีมากพี่อ้อม คือก่อนหน้านี้จี้ใส่ตัว Sky Plus รุ่นก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมาเป็นรุ่นนี้จี้รู้สึกว่ามันยิ่งเข้าเท้ามากขึ้น เพราะว่าด้วยน้ำหนักที่เบา แล้วก็หน้าผ้าเขาอะ
อืม อืม
ระบายอากาศได้ดีมากก็คือแบบเราราดน้ำเปียกๆไปแป๊บนึงเขาก็แห้งแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวแบบพื้นเนี่ยมันก็คือช่วยแบบ support แรงเรา หมายถึงว่าเราอะวิ่งเหนื่อยน้อยลง แบบจริงๆเราใช้แรงแบบเหมือนเราใช้แรงมากขึ้นใช่ไหมแต่ว่ามันช่วย support เออแต่ความเหนื่อยเราอะเออ
เออ ความเหนื่อยใช่ไหมความเหนื่อยเราเรารู้สึกเหนื่อยน้อยลง
ใช่ มันช่วยให้เราเหนื่อยน้อยลง
แล้วก็เวลาเร็วขึ้น
ใช่จี้ได้ พี บี มาแบบเพราะคู่นี้เลยใช่ค่ะ
แบบจากคู่นี้อ๋อ อยาก อยากให้น้องจี้เล่าถึงมาราธอนแรกหน่อยค่ะ
อ๋อ มาราธอนแรกของจี้แบบแอบแบบเศร้านิดนึง หมายถึงว่ามัน มัน มันค่อนข้างแบบขมขื่นสำหรับจี้อ่ะ เฮ้ย ใช้คำถูกว่า โอเค มันค่อนข้างแบบ
<chuckles>
เออ จริงๆจี้มาราธอนแรกของจี้จะอยู่ที่เมืองไทยเชียงใหม่มาราธอนค่ะ เลือกสนามเชียงใหม่ เพราะว่า
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีแบบให้รางวัลสำหรับ first marathon ใช่
First Marathon
เราก็เลยแบบเฮ้ยไปเลย ฉันแบบจะต้องแบบทำให้มันดีสำหรับมาราธอนแรกเนาะอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเราก็คิดว่าเราซ้อมถึงนะคะ ก็ซ้อมแบบโอเคตามนั้นแหละ ซ้อมไปแล้วพอไปถึงวันจริงๆอ่ะ
อืม
จี้ก็เจอเหมือนทุกคนเลยค่ะกิโลเมตรปีศาจ
อืม
กิโลที่สามสิบห้าก็คือแบบขาแข็งวิ่งไม่ไหว
อืม
แบบเหมือนตะคริวจะมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือกลายเป็นว่าเพสเราอ่ะมันก็ตกลง มันก็เลยทำให้เวลาที่ตั้งใจไว้จริงๆอ่ะยังไม่ได้ตอนนั้น
อืม
แต่แต่ก็จบมาราธอนแรกมาแบบซับสี่นะคะ
อืม
อ่า แต่ว่า
เก่งมาก
ค่ะแต่ว่าเข้ามาปุ๊บก็แบบร้องไห้อะ ร้องห่มร้องไห้แล้วแบบไม่ได้ดีใจที่จบมาราธอนนะ
<chuckles>
แต่แบบรู้สึกว่าแบบกูไม่มาแล้วระยะนี้ กูมาวิ่งทำไมระยะนี้วะ
ๆอืม มันเหมือนมันมันเหนื่อยใช่ไหมอืม
ใช่ๆ คือมันเหนื่อยมาก มัน มันเหนื่อยเกินไป
มันมันมันจบด้วยร่างกายที่มันไม่ได้แบบ
มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบเหมือนยี่สิบเอ็ดหรือสิบโลอะค่ะคือแล้วแบบพี่อ้อมรู้ไหมว่าเราจี้ไปเที่ยวต่อ
ค่ะ
แล้วคือจี้เป็นซอมบี้อะ จี้เดินแบบ จี้เดินลงบันไดไม่ได้
<chuckles> ก็คือเหมือนเหมือนภาพใช่ไหมก็คือแบบเดินแบบขาแข็ง
อะใช่ ใช่ที่ทุกคนแบบล้อกันหรือพูดกันถึงมาราธอนแรกอะคือจี้อะเจอมาแบบเหมือนทุกคนเลยอะค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริง
ก็คือแบบ เออ คือเป็นซอมบี้ไปหลายวันเลยค่ะ อันนั้นมัน แต่ก็เนาะ ประสบการณ์ครั้งแรกมันก็จะประมาณนี้ค่ะ
เออ ใช่ใช่
ตอนนั้นก็คือร้องไห้แล้วก็ปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าจะไม่ลงระยะมาราธอนอีกแล้ว จะกลับไปวิ่งแค่ยี่สิบเอ็ดโลอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ ต่อทุกวันนี้ก็คือลงมาราธอน <chuckles> ใช่ค่ะ
ซ้อมมาราธอน ค่ะอยากถามถึง พี บี น้องจี้หน่อยค่ะตอนนี้ พี บี เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ยากละ ขอ ขออนุญาตเปิดโพยนิดนึงนะคะ
ได้เลยได้เลย
เพราะว่าเป็นคน จำ จำไม่ค่อยได้ค่ะ
ได้เลยครับผม
แฮ่ๆ โอเค
ค่ะ
ค่ะ สำหรับ สิบ กิโลนะคะ ปัจจุบันก็คือเพิ่งสดๆร้อนๆเลยงาน พี อี เอ ค่ะ
เมื่อเช้า
ใช่แล้ว พี บี ของจี้อยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้าหก ค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากได้
เย
พี บีใช่แบบ
้ ได้ถ้วยมาด้วยใช่ไหม
ใช่ได้ถ้วย อ่า ได้ที่สองรุ่นอายุค่ะเนี่ย
สนามนี้ค่อนข้างโหดนะคะ <chuckles>
โหดอ่ะพี่ๆพี่ๆเก่งกันมากเลยค่ะ
สนามนี้โหดนิดนึง ค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กิโลค่ะจะอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบห้า ค่ะ ในงานสยามพรีเมียมเอาท์เลท ก็เป็นของปีนี้เหมือนกันค่ะ
อืม อ
เมื่อต้นืปีค่ะ
มอืม
ใช่
บรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
อุ๊ย เอาจริงๆป่ะพี่อ้อมเวลาอันเนี้ยคือจี้อะไม่คิดว่าจี้จะทำได้มาก่อน คือตอนที่เข้ามาแล้วเห็นเวลาที่อยู่ข้างบนอะ
ก็คือตก ตกใจ
ตกใจมาก คือแบบในชีวิตไม่เคยคิดว่าตัวเองจะวิ่ง หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบห้า ได้ทุกคน
เพราะว่าวิ่งเพซเท่าไหร่คะตอนนั้น
อะ
สาม เดี๋ยวนะสี่สาม่ห้าไหม
สี สี่สามสี่ค่ะ
สี่สามสี่
พี่อ้อมมันแบบ มันแบบโหแบบ
ใช่
เกิน เกินฝันไปมากค่ะ
เออเออ
แล้วก็ ตอนนั้นก็คือโชคดีว่าต้องขอบคุณ ขอบคุณพี่ป๊อกค่ะ พี่ป๊อกเนี่ยมาช่วยวิ่งลากให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยแบบ
อืม อ
เอือดีมาก
ม
แล้วก็มีไปเจอพี่มินด้วย
เออ
ไปเจอพี่มิน พี่มินระหว่างทาง แล้วก็แบบพี่มินก็ช่วยแบบ เออ จี้ระวังตรงนี้ด้วยตรงนั้นคือน้ำนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบ เออ ก็ช่วย ก็คือแบบ
เข้ามา
ฟีลกู๊ดมาก
คือแบบตอนต้องเล่าก่อนว่าตอนที่แบบวันนั้นอ้อมไม่ได้วิ่งเนาะแต่อ้อมไปเชียร์พี่มินกับน้องจี้ก็คือตอนที่เข้ามาคือดีใจมากพอเห็นพี่มินดีใจ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งแรกที่ถามพี่มินคือน้องจี้ <laughs> ตามมาหรือยัง
ใน ในคลิปอะจะมีเสียงพี่อ้อมถามอยู่ว่าแบบจี้ล่ะจี้ล่ะอย่างเงี้ยแบบเออ
คือแบบเออ ตามมาหรือยังเออก็คือแบบว่าดีใจมากที่จี้ทำได้เพราะว่าวันนั้นก็คืออากาศดีด้วยเนาะแล้วก็เราก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้น
ใช่ค่ะ
พี บี ได้เลยถ้าเตรียมตัวมาดีในวันนั้น
ใช่ค่ะ
ก็ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา
บอก บอกเหตุผลนิดนึงค่ะ
แบตเตอรี่หมดนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพูดถึงสนาม เออไม่ใช่ พี บี นะคะ พี บี สี่สิบสอง ของน้องจี้ เมื่อกี้เราพูดถึง ยี่สิบเอ็ด จบไปแล้วเนาะ แล้วก็สำหรับตัว
ค่ะ
พี บี สี่สิบสอง ของน้องจี้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นที่ เอ่อ เท่าไหร่แล้วก็ที่ไหนคะ
ค่ะ อ่า <chuckles> ลืม ลืม อ่า สนามก็จะเป็นสนามที่มอเกษตรกำแพงแสนค่ะ เป็นมหาลัยจี้เองค่ะก็คืองาน
อืม
เค ยู มาราธอนค่ะ พี บี ของจี้ก็อยู่ที่ สาม ชั่วโมง สามสิบสอง ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็น อุ๊ย ขออนุญาตค่ะ ก็คือเป็นแบบ เป็นฟูลที่ร้อนมากพี่อ้อม <chuckles> ต้องบอกอย่างนี้เลยแบบใช่
อากาศก็คืออบอ้าว
เป็นฟูลที่โหดมาก
เพราะว่าวันนั้น วันนั้นก็ดูอยู่เนาะ อากาศค่อนข้าง ค่อนข้าง ใช้คำว่าแย่ได้เลยอะเนาะ อืม
แต่ว่า แต่ว่าก็คือด้วยความที่ในงานอะค่ะเขาจะมีเป็นแบบถ้วยพระราชทานให้แล้วก็แบบมหาลัยตัวเองอะ
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบต้องทำให้ได้อย่างเงี้ย
เต็มที่
ใช่ ก็แบบ เออ ทำให้มันเต็มที่ที่สุด แต่ลึกๆแล้วอะค่ะ ก็อยากได้ สาม ชั่วโมงครึ่งเนี่ยแหละ แต่ว่ามันได้
อืม
มันไปได้เท่านี้จริงๆ มันก็เลยได้มา
อืม
สาม ชั่วโมง สามสิบสองซึ่งแต่แต่ภูมิใจมากนะคะ
อืม
เพราะว่าแบบเราได้สู้ สู้กับอากาศแบบเต็มที่จริงๆ
อืม
แล้วก็แบบได้รางวัล overall มา
อืมก็ได้ถ้วยพระราชทานมาด้วยเก่งมากๆค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับ race ในสนามเป็นยังไงบ้างคะ สำหรับสนามนี้
อ่า จริงๆต้องบอกว่าขอ ขอโฆษณามหาลัยนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
ก็คือจริงๆงานเนี้ยค่ะ เป็นงานฟูลที่จัดในมหาลัยระยะสี่สิบสอง
อืม
กิโล
อืม
ไม่มีออกนอกเส้นทางเลยค่ะ ก็คือมหาลัยใหญ่มาก สามารถจัดระยะฟูลได้ในมหาลัยใช่ๆๆ
มาราธอนได้
ก็คือรู้สึกว่าแบบหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย
อืมอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่มีเรื่องรถเรื่องอะไรมา
อืมอืม
แล้วก็แบบทางก็เป็นทางที่เราอ่ะคุ้นเคยอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ แล้วก็สามก็คือเวลาวิ่งไปเราจะนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
เก่า
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกแบบเอ้ยดี feel good ค่ะแล้วก็
ๆเออ
สี่ก็คือ เราได้เห็น อ่า อาจารย์น้องๆอย่างเงี้ยมาช่วยกันเนาะ แล้วก็มีแบบ เออ ทีมงานอะไรเงี้ย แล้วก็น้องๆก็แบบมีทีมสันทนาการแบบมาเต้นมาร้องเพลงแบบ cheer up เอ่อ นักวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าแบบบรรยากาศดีมาก แล้วก็จี้อ่ะปกติจี้จะแบบนัดเพื่อนไป reunion ก็คือลงงานวิ่งของมอเกษตรอะทุกปีอยู่แล้วค่ะ ก็คือจะเจอจี้อะได้ทุกปีแน่นอนอ่ะยกเว้น
อืมปีนี้
ยกเว้น ยกเว้น ยกเว้นปีหน้าใช่ค่ะเพราะว่าจี้จะไปโตเกียวก็เลยอาจจะต้องแบบงดปีหน้าไปก่อน
ปีหน้าใช่ไหม ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากเอ่อได้สนามที่ปลอดภัยเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ไม่ไกลกรุงเทพ
อ่าใช่ใช่ใช่อยู่จังหวัดนครปฐมนี่เองค่ะขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เราก็ถ้าใครสะดวกอยากพักแถวนั้นก็แบบมีหอหอพักอะไรอย่างเงี้ยที่แบบโอเคสะดวกค่ะใช
ค่ะ อืมสะดวกเดินทางง่าย แนะนำให้ไปกันนะคะ
่ แนะนำค่ะเดี๋ยวไปเจอกัน <chuckles>
ค่ะ ค่ะอยากอ่ะพูดกี้พูดถึงโตเกียวเนาะอยากให้น้องจี้พูดถึงเป้าหมาย
อ๋อ
อ่ะเป้าหมายของน้องจี้หน่อยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วจี้มีเป็นเอ่อมารามาราธอน เอเลสอะค่ะอยู่ที่โตเกียวมาราธอนปีหน้านะคะก็คือที่ซ้อมๆอยู่เนี่ยก็คือเพื่อโตเกียวมาราธอนปีหน้าเลยแล้วก็แต่ว่าจี้อาจจะมีงานที่เป็นมาราธอนน่ะรองลงมาอีกงานนึงก็คือโคราชมาราธอน
อืม
จะมีในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยค่ะก็คือจี้อยากไป test ตัวเองก่อนว่าแบบ
พร้อมไหม
พร้อมไหมใช่หรือขาดเหลืออะไรอีกบ้างแบบจะได้แบบเติมทันอะไรเงี้ยก็ฝากเชียร์ไว้ด้วยค่ะสำหรับมาราธอนสองมาราธอนที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะฝากติดติดตามน้องจี้ด้วยนะคะว่าจะทำภารกิจสำเร็จไหม
จะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ <chuckles>
ค่ะ อ๋อแล้วก็นอกจากการวางเป้าหมายอะค่ะน้องจี้วางแผนการเขาเรียกว่าอะไรนะ challenge ตัวเองยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะต่อช่วงอย่างจี้อะไม่ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องลงงานเพื่อเป็นการ challenge เนาะจี้ก็จะแบบมี challenge เล็กๆให้กับตัวเองอยู่แล้วแบบต่อให้ไม่มีงานวิ่งจี้ก็จะแบบคิด challenge ขึ้นมาเองเช่นแบบว่า
อืม
challenge สามกิโลให้ได้ sub ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเออจี้จะชอบคิดอะไรแบบเนี้ยมาปีหน้าก็จะมีแผนแบบห้าโล
อืม อืม
sub เอ้ยไม่ใช่สามโลสิห้าโล sub ยี่สิบเออตั้งใจไว้ว่าแบบอยากวิ่งแบบแบบ
อืม
pace ต่ำกว่าสี่ให้ได้ยี่สิบได้ให้ได้ห้าโล
ให้ให้ฮัลโหล
งงสับสนอะนะคะอะไรแบบนั้นก็คือแบบจี้อะอยากจะทำอะไรที่มันให้การวิ่งของเราเนี่ยมันไม่ได้เครียดหรือว่าเหนื่อยเกินไปแต่มันมีความสนุกด้วย
สนุกสนุกไปกับมัน
ใช่แล้วเราก็จะสนุกที่จะแบบว่าแข่งขันน่ะเออเป็นคนชอบแบบแข่งขันอะแต่แข่งขันกับตัวเองนะคะก็คือจะแบบอย่างตอนนี้มีสถิติแบบ
กับตัวเอง อืมกับแข่งกับตัวเองค่ะ
พี บี ของแต่ละระยะอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะแบบอยากตั้งว่าเอ้ยปีหน้าอยากให้เวลามันลดลงอีก
อืม อืมอืม
สักวิสองวิก็ happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนเป็นการบอกว่าที่เราซ้อมมาทั้งหมดเนี่ยมันมัน
อืมอืม ได้ผล
ใช่มันประสบความสำเร็จใช่ค่ะ
อืมค่ะเอ่ออยากให้น้องจี้เขาเรียกว่าอะไรพูดถึงเพื่อนๆอ่าส่งแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะก็จี้อยากจะบอกว่าจี้อะค่ะก็เริ่มมาจากเป็นคนธรรมดาที่แบบไม่ได้เป็นนักกีฬาไม่ได้แบบว่าแข็งแรงหรือว่าชอบในการออกกำลังกายนะคะแต่ว่าจี้อะก็คือแค่เริ่มอยากอยากจะแบบเห็นเพื่อนนะคะที่เป็น คนที่อยากลดน้ำหนัก แล้วก็เป็น inspiration ให้กับจี้ แล้วจี้ก็เลยแบบเฮ้ยรู้สึกว่าเราได้รับแรงบันดาลใจ หลังจากนั้นเราก็เริ่มออกกำลังกายใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราได้รับแรงบันดาลใจแล้วเราส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้
อืม ให้กับคนอื่นด้วย
มันรู้สึกดีมากเลย แล้วก็จี้อะก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนี้ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะแบบเออคนที่กำลังอยากเริ่มวิ่ง หรือว่าเจ็บอยู่แล้วจะกลับมาวิ่งอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งท้อนะคะ ก็คือการเริ่มใหม่อ่ะมันค่อนข้างยากอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราทำได้ค่ะ เราจะแบบสนุกกับมัน เราจะ enjoy กับมัน แล้วก็แบบอยากบอกว่าการวิ่งมันทำให้จี้อ่ะแบบได้รับโอกาส แล้วก็แบบมีโอกาสได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม
แล้วก็
อืม
มีโอกาสได้แบบรู้จักกับคนอีกมากมายเลย เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องวิ่งมาเยอะมาก
อืม
แล้วก็คือมันแบบมัน
ดี
มันดีจริงๆ อันนี้คือแบบพูดจากใจเลยจริงๆ
ดีจริง
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังทั้งเริ่ม หรือว่ากำลังแบบอยากหายเจ็บ หรือว่า
ๆอืม
แบบอยากจะ challenge ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนทำได้ค่ะ
ค่ะ อยากให้น้องจี้ฝากผลงานหน่อยค่ะ ติดตามน้องจี้ได้ที่ไหนบ้างคะ
อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เขาขึ้นผลงาน <laughs> ช่องทางการติดตามตรงไหนดีคะพี่อ้อม
ก็มี Facebook กับ Instagram เนาะ
<laughs> แกล้งแกล้งแอดมินแกล้งแอดมินอ่าเป็น Facebook ของจี้นะคะ แล้วก็ Instagram ค่ะ
ค่ะ ก็สาม ก็สามารถเข้าไปติดตามน้องจี้ได้นะคะ
ได้ฝากไปกดไลค์แล้วก็กดหัวใจให้หน่อยนะคะอืม
อืม ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องจี้มากเลยที่มาพูดคุยกันค่ะ
ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ Runner Pedia ช่วง Runner Talk with อ้อมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
บ๊ายบายเย้
บ๊ายบา ย เย้